อุ้ยโหตรงนี้แม่งน่าสนใจวะ
ภาวนา เฮ้ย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 บนหัว
อะไร
บนหัว
อะไร
มึงดูบนหัวมึง ใช่ไหม
เฮ้ยใช่ไหมวะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมในเกม MINECRAFT เช่นเคยนะครับสำหรับ part นี้นะครับน้องๆหนูๆที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้น็อตตามมาหน่อย ที่ลงคลิปไปก่อนเนี้ยที่เขาบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเขาบอกว่าใช้อะไรขุดเขาบอกให้ใช้อะไรขุดนะ
แร่เพชร
แร่เพชรครับ
ใช้ที่ขุดเพชร
ใช้ที่ขุดเพชร
ที่ขุดเพชร
เพชรนะ
ใช้ที่ขุดเพชร
เพชรนะโอเคโอเคก็นึกเมื่อกี้มึงพูดผิดหรือหูกูไม่ดีวะ
โหมึงไม่ดีแหละ
อ๋อ เกือบเผ็ดซะแล้วไงเมื่อกี้อ่ะโอเค
พลาดนิดนึงก็ซ้ำแล้ว <laughs> พลาดแล้วซ้ำ
โอเคครับคือ เราก็ต้องหาที่ขุดเพชรกันนะครับทุกคนเพราะว่า เอ้ยไม่ใช่เราไม่ได้หาที่ขุดเพชร เราต้องหาแร่เพชรนะครับเพราะว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไม่มีแร่เพชรแต่ว่าผมพอไปดูไปศึกษามาแล้วว่าที่ว่ามีแร่เพชรอยู่อ่ะมันคือตรงไหนนะที่มึงไปดูมาแล้ว
ในถ้ำไง
ในถ้ำแล้วมันในถ้ำนี่อยู่แถวๆไหน
มันจะต้องมีลาวาเพชรมันจะเกิดตรงลาวา ในถ้ำอ่ะ
เราก็ต้องหาถ้ำก่อนอันดับแรกโอเคไปทุกคนเราไม่พูดมากเพิ่มเติมเราต้องรีบ หาแร่เพชรกันครับทุกคนไปก่อนอื่นก็เดี๋ยวหาถ้ำก่อนนะครับ
ไป
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
นี่เลยบอก
ลึกดีน่าสนใจโอเคครับทุกคนนะผมเจอถ้ำแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปเลยดีกว่า
มึงว่าจะมีของดีไหม
ลงไปตรงนี้เลยเหรอ
ก็จะไปลงไปตรงไหนล่ะ
ตรงนี้แหละโอ้โหลึกนะลึกมากจริงๆนะครับ โอเคลงดีๆนะน็อตโอ้ย
ระวังด้วย
นี่นะครับส่วนไอ้นี่นะครับผมรู้แล้วเนี่ยไอ้ที่มันหินยงหินย้อยเนี่ยเนี่ย
มันคือ
มันคือหินยงหินย้อยไง
อ๋อ
ของในถ้ำเดี๋ยวขึ้นคอมเมนต์ไว้ให้ดูนะครับ โอเคครับทุกคนมึงเตรียมไฟมายัง
เดี๋ยวมาละ
โอเค ตอนนี้ผมจะลงไปในถ้ำแล้วนะทุกคนโอ้โหแม่งลึกชิบหายเลย
มาถึงก็เจอ อันนี้ก่อนเลย
สำหรับ part นี้นะครับผมจะต้องหาแร่เพชรให้เจอนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะเจอไหมอันอื่นมันก็สำคัญอ่ะมันก็อยากได้แต่ว่าคือเราเน้นไอ้ตรงแร่เพชรก่อนนะครับทุกคนนะ
เพราะรอบนี้เราจะมาเจาะจงเลย แต่เขาบอกว่ามันอยู่ลึกอยู่นะ
โหไอ้น้องดูดิ
อุ้ยอ๋อไม่อยากพลาด
นี่คือ เอาไปก่อนเอาไปก่อนนะ
อย่างน้อยก็แวะหน่อย เสียดาย
คือเหล็กก็สำคัญอ่ะนะ โห
โอ้ เยอะเลยเนาะ
โอเค
ไป
เฮ้ยน็อตมานี่ก่อน
อะไรอุ้ย
มันมีอยู่สองฝั่งนะ
ไปฝั่งนี้ก่อนไหมล่ะ
ฝั่งไหนฝั่งมึงก่อนนะโอเคโอเค
ฝั่งนี้แหละ
ไปน็อต
โอ้ย
โอ้ยเอ้าตันว่ะ
ฮะ
ตันปะ
ตันเหรอ
ใช่ไหมน่ะ
เอาตันทุกคน โอ้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรยังมีอีกฝั่งนึงเดี๋ยวผมขอขุดพวกนี้ไปก่อน มันก็เสียดายเนาะมาเห็นแล้วก็อยากเอาไปด้วยนะครับทุกคน ไปพอแล้วแหละพอยังแล้ว
เอาละ โอเคไป
ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคนมาฝั่งนี้แล้วตัน
หวังว่าฝั่งหนึ่งจะมีนะ
ตัน
เอา
โอ้ย
ทำไมล่ะ
ตันว่ะทุกคน
ถ้ำนี้ตันเหรอ โอ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไร
เสียงอะไรวะ น็อตเสียงอะไรวะ น็อตขึ้นมาขึ้นมา
โอเคโอเค อุ้ยมืดแล้วเฮ้ยโทษเจ็บไหม
น็อตอะไรเนี่ย เจ็บดิโอ้โหเจ็บหนักเลย
รถอะ
เฮ้ยน็อตกูเจอน็อตนั่น โอ้โหไอ้น็อต
กูฟันมึงโทษที โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เก็บของครบแล้วนะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปหาถ้ำใหม่กันดีกว่า
ใช่ทุกคนสำหรับถ้ำนี้ก็ลึกซะเปล่าแต่ไม่มีอะไรครับพอตันนะครับไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าถ้ำ ใหม่เลยครับ โอ้ยโอเคครับทุกคนก็หาถ้ำจนเจอแล้วตอนนี้ผมอยู่ใต้ถ้ำในถ้ำนะครับทุกคนนะ ตอนนี้มี2ทางนะครับก็คือทางด้านหลังผมนะครับที่ผมจะเข้าไปแล้วก็จะมีทางด้านนี้นะครับนี่ด้านหลังบักน็อตนะครับแต่ก็เดี๋ยวยังไงก็คงจะต้องเลือกแล้วน็อต จะไปตรงไหนก่อน
กูว่าข้างหลังมึงก่อนเลยไหม
ข้างหลังกูนะ
เออ
ทุกคนคิดว่าข้างหลังผมเนี่ยจะมี แร่เพชรไหมถ้ามี เม้นมีมาโอเคไปด้านนี้เลยนะครับเข้ามาก็ เจอแร่น้ำเงินเลยนะครับ โหแม่งน่าสนใจว่ะน็อต
แวะขุดสักหน่อยแล้วกัน
น่าสนใจว่ะตรงเนี้ยแต่ว่าคือผมไปดูมาแล้วนะครับคือที่มันจะมีแร่เพชรก็ตรงไอ้ตรงลาวา ต้องหาให้เจอนะครับทุกคนไป
ไปเรื่อยๆทุกคนนะไม่รู้จะเจอหรือเปล่าแต่ยังไงก็จะพยายามหาให้เจอ เพื่อคนดู
มา ไปไหนอยู่วะเนี่ย เฮ้ยแม่งเอ้ยตกใจ
ขังคาว
ข้างคาว
มึงว่ามันจะมีไหม
แม่งเอ้ยมีแยกอีกแล้ววะน็อต
ฮะ
มีแยกอีกแก
มีแยกอีกแล้วอ่ะ
ทางนี้แล้วกัน
ไปเรื่อยๆมันต้องลงให้ลึกที่สุดอ่ะแต่มันเหมือนจะขึ้นนะ หรือว่ายังไม่ลง
ลองดู
ไปดูไป
ไปเรื่อยๆ โอเคเข้ามา โอ้โหตันว่ะ
ตันโอ้ย
สรุปตันนะเจอแต่เหมืองตันๆว่ะทุกคน
ฝั่งนี้กัน โอเค
โห ตันไหมเนี่ย
แล้วมึงไปไหน
ฮะเอาทางไหนเนี่ย
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
เอา มัวแต่หาขุดโอ้โหเราไปหาแร่ที่เรา ต้องการก่อนไหม
โอเค
เฮ้ยบักฮานี่
ไป
ตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้น่าสนใจกว่า ตามมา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 ดูดูดู
นี่แหละนี่แหละ
เหมือนกูเดินวนเนาะไอ้ห่า
ทำไมความรู้สึกเหมือนเดินวน
เดินวน
โอ้ย
เอ้ยทุกคน เดี๋ยวผมขอเวลาก่อนผมพยายาม ขุดลงไปลึกไปให้แบบเด่น ลาวาเลยอะทุกคนโอเค โอเคครับทุกคนนะโอ้ยกว่าจะลงมาลึกได้นี่เหนื่อยแทบตุย โหใช้เวลามากนะครับผมว่าน่าจะลึกพอที่แบบจะคงจะหาลาวาเจอแล้วแล้วมันหินแปลกๆด้วยโอ๊ย น้ำย่อยน้ำย่อยนะครับ โอเคน็อตตามมาเถอะ ก่อนอื่นเราต้องหาลาวาเนี่ยทุกคนไปน็อตมึงไป ตามหาดิคนละทางหน่อยเผื่อเจออะไรแสงอะไรวะเนี่ย
เราลงมามืดตึ๊บเลยเนี่ยเนาะโอ้ยมีค้างคาวมีอะไรเยอะแยะไปหมด
ฝั่งกูก็มีทองแต่ยังไม่เน้น
เฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้น็อต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูก่อน
น็อตกูเจอ
อะไร
กูเจอลาวา อุ้ย มึงเห็นใช่ไหม
กูเห็นเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องขุด
ติดไฟก่อนติดไฟ ต้องขุดไปว่ะ
อุ้ยอุ้ย
ไง
ไอ้โน้ต
อะไร
มึงดูดิลาวามันเยอะอุ้ยโน้ต
เฮ้ย
ไอ้สีแดงคืออะไร
แร่แดงแร่แดง
นี่เราเคยเห็นไหม
ไม่รู้ว่ะในหินแบบเนี้ย มันคือแร่อะไรอะทุกคนคอมเมนต์หน่อย ในที่สุดเราก็เจอทุกคนนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับ
อุ้ย
ขอคนละไลค์ครับ
กูขอดูแร่ก่อนดิ มันใช้แร่ของเรา
เดี๋ยวกูหาทางลงก่อนเด้อ ระวังตกเด้อ
โอเคมึงระวังด้วย อันนี้ขุดได้หรือเปล่าไม่รู้
เจอลาวาแล้วเว้ย ระวังนะน็อต
เราเคยเจออย่างว่าแร่เนี่ย
ไม่รู้
เรากูไป
แต่ตอนเนี้ย แล้วเราจะหาเริ่มต้นหายังไงเนี่ยน็อต
ฮะ
เริ่มต้นหายังไงก่อนเนี่ยสำหรับแร่เพชรเนี่ย แม่งหายากแต่ก็ต้องหาเนาะ มันจำเป็นอ่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องลองดูก่อน
ลองดูยังไง เขาบอกว่าอยู่แถวแถวลาวานี่ก็ถึงแล้วแต่ไม่เห็นเลยอ่ะมันต้องทำยังไงอ่ะ ฮะอันนี้มึงทำอะไรอยู่อ่ะ ฮะน็อต
ลองดู
ลองดูหยัง
เขาบอกว่ามันต้องอยู่ข้างๆลาวาด้วย อะไรวะ ข้างๆลาวาเหรอ
เอากูดูรอบๆก่อนเด้อ อุ้ยตรงนี้แม่งก็มีว่ะ
อะไร
ลาวา แม่งมีหลายที่จังวะ
เอาไงดีวะโน้ต
คือมาถึงลาวาแล้วแต่มันไม่เห็นจะมันต้องหาด้วยวิธีอะไรอะทุกคน
เราต้องหาวิธียังไง เฮ้ย เดี๋ยว
อะไร
เราหยุดลาวาได้โน้ตกูมีวิธี
ไหน
เดี๋ยว
แร่
เราต้องหยุดลาวาก่อนอื่นใช
แล้วมั่นโผล่มาตรงไหนล่ะลาวา
นี่ไงเดี๋ยวกูทำเองกูจะลองมาลืมไปเลยเราต้องทำได้เราต้องทำได้
ระวังเด้อ
กูว่ากูทำได้วะ มึงรอกูอยู่นี่นะ
เออกูเอาใจช่วยหู ไฟไหม้อีก หูขึ้นไปข้างบนเลยเหรอระวังด้วยนะ
กูว่าหยุดลาวาได้แล้วกูคิดว่าเราจะต้องเจอของดี มึงคิดหน่อยกูไหมโน้ตกูว่าในลาวาเนี่ยมันต้องมีของดี
โอเคครับทุกคนนะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอคนละไลค์นะครับ คลิปนี้1,000 ไลค์เหมือนเดิมครับ อุ้ย แร่ทองนี่ว่ะ เฮ้ยระวังนะ มันน็อตระวังนะ
โอเคกำลังดูต้นเหตุอยู่ น่าจะตรงนี้
เอาใจช่วยทุกคนกดไลค์คนละไลค์ครับเอาช่วยแบบน็อต
ได้แล้ว
ได้
โน้ตกูทำได้แล้ว ลาวาไม่ไหลแล้วโอเคขอแวะ
รอแค่ลาวาหยุดนะครับทุกคนนะ
โอเคเดี๋ยวกูลงไปนะ
น่าสนใจป่ะ
ขอภาวนาขอให้มีอะไรดีๆ
สาธุเลยแม่งช้าใช่ไหมเลย ช้าพอๆกับมึงขุดลงอ่ะ เป็นกำลังใจด้วยครับทุกคนนะ
กูจะลองยืนดูความสำเร็จว่ามันจะมีอะไรไหม สาธุสาธุทุกคนช่วยกันช่วยกันช่วยกันสาธุทุกคนคอมเมนต์สาธุมารัวๆขอให้มีขอให้มีผมแค่ต้องการ
สาธุเลย ต้องการมันครับทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่าไอ้แร่เพชรนี่ก็ สำคัญมากแต่เขาก็บอกว่าหายากมากคือกันนะครับ
มีไหมมีไหม
แห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้ว
ยังไม่เห็น
ยัง
ยังไม่เห็น
เฮ้ยแห้ง
ยังไม่เห็น
น็อต
ฮะ
อะไร
เอาทำไมหยุดอ่ะ
อย่าบอกว่า ตรงนี้
คือ
บอกมัน เราต้องเอาดินถมอ่ะ เอาไงน็อตช่วยคิดหน่อยถมอ่ะ
ใช่ เอาดินถม
โอ้โหต้องเอาดินถมครับทุกคนโหงานใหญ่เลยทีนี้ ไปช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน
โอเคแล้วผมขอลองถมลาวาก่อนนะทุกคนนะผมว่าต้องมีของดี
โอ้โห
น็อต มันไม่เจออะไรเลยว่ะ
กูว่างั้นแหละคือทุกคนผมพยายามแล้วลองมาหลายแล้วฝั่งนู้นผมก็ถมแล้วนะมันจะเสียไอตัวที่ขุดเปล่าๆทุกคน
ใช้วิธีการเดินหาดีกว่า
ผมว่าจะใช้วิธีการเดินหานะครับทุกคน
เพราะอย่างน้อยอ่ะมันก็อาจจะเจอแร่อย่างอื่นด้วยไงถ้าเราหาเงี้ยมันไม่มีโอกาสได้เจอแร่อย่างอื่นเลยไงน็อต
อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมจะเดินหาไปเรื่อยๆนะแล้วก็สำหรับแร่เพชรเนี่ย มันหาได้จากที่ไหนก็บอกกันหน่อยนะครับทุกคน คอมเมนต์บอกกันหน่อยผมต้องการมันจริงๆสำหรับแร่เพชรเนี่ยทุกคนอ่ะน็อตเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนแล้วกันคือมันมีหลายทางที่ต้องไปอ่ะ
ทางไหนเดียว
นี่ทางนี้ก่อนเลย ทางนี้เจอลาวาอีกแล้ว มาตรงนี้แล้วตามมา
ไป
มันเราจะหาเจอยังไงวะ เดี๋ยวปิดลาวาไปนึง ยังไงหยุดยังหยุดยัง
หยุดไหม
หยุด
โอเค
โอเค ลาวาเยอะครับแต่ว่า แร่ไม่มีเลย ปิด เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเผื่อมี กดไลค์คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคนนะ โอ้จะรอถึงไหนเนี่ยหรือว่าหมดแล้ว
หรือไง
เดี๋ยวขอดูก่อน
ตัน
สรุปไม่มีอะไร
ไปกลับครับ
ทางไหนวะ
หายากจริงๆทุกคนคือผมทำจนหงุดหงิดอะแค่นั้นแหละทุกคน อยากได้จริงๆนะเนี่ย
ทางนี้ดิแล้วก็เราก็ลงมาลึกแล้วนะแต่แร่อย่างอื่นอ่ะเจออยู่ครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ทางนี้ก็ไม่ได้เราไปอีกทางนึงเนอะ นี่ทางนี้ ทางไหนทางไหน
ทางไหน
ทางไหนล่ะ
มันไม่มีทางเลยเหรอ
ไม่มีแล้วเหรอ
ฮะ
อย่าบอกว่ามาเสียเที่ยวเนี่ยเฮ้ย
อะไร
มีไหมมีทางไปไหม
ไม่มี
ไม่มี
มาดูกัน อย่างไรก็เจอเหล็กวะอ่ะแวะหน่อย
แวะไปก่อนเลยเดี๋ยวกูดูก่อนว่ะ ว่าสรุปเราต้องขึ้นไปข้างบนเหรอเนี่ยเพราะว่าเฮ้ย
นอนมานี่ดิ
แร่แดงอะไร
นี่มานี่ ว่าตรงนี้มันมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า
อุ้ย ระวังนะ ทางไหนวะ
มันมีแต่ลาวาเว้ย
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีอะไรตันวะ
กูอยากเสียเวลาเลย โหแม่งหายากจริงๆว่ะสำหรับ แร่เพชรนะฮะทุกคนนะ
เขาหากันยังไงนี่ทุกคน ถ้าเกิดหาไม่ได้นี่ผมคงต้องกลับนะนี่ทุกคนเลย
โอเคน็อตกูว่าเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่าไปดูข้างบนก่อนว่าเผื่อจะมีสักนิดนึงอ่ะ
ไป
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะครับแล้วก็ มีเหมืองที่น่าสนใจอีกแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหม
ต้องหาไปเรื่อยๆเนาะ
ก็กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับทุกคน ดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามด้วย
อะไรอีก
มันจะมีไหมเนี่ยลงก็ลงวะ ตอนนี้ไฟมึงเหลือเยอะไหมเนี่ยน็อต
เหลือ48อัน
โอ้ย
หวังว่าจะมีนะ อย่างน้อยเจอแร่อะไรก่อนก็ได้ตอนเนี้ยทองก่อนก็ได้ ภาวนาให้เจอ เพราะมันไม่ไหวนะทุกคน
โอ้หินยงหินย้อยเต็มเลย เจอทองจนได้
ไหน
นี่ไง นี่
ขอบคุณพระเจ้า โอ้
แล้วอะไรอีกเนี่ยโหแม่ง มันมีที่หลายที่มากเลยทุกคน แม่งเป็นการตามหาแม่ง เพจโคตรยากทุกคนผมท้อแล้วนะ เฮ้ย มึงท้อไหม
ท้อดิวะ
นี่แร่น้ำเงินน็อต
เอาไปก่อน
คือไม่รู้จะไปตรงไหนแล้วอ่ะ เนี่ย อะไรอีกเนี่ย
อะไรอีกโอ้ยเอานี่เอาก่อนเอาก่อน
นี่สีทองนี่ ตรงไฟด้วยน็อต
ฮะ
ตรงไฟ มันจะพากูไปไหนวะ
โอ้นี่แหละ เราก่อนดิ
กูลงมาตรงนี้เฉย
อุ้ยเยอะเลยว่ะ
เปิด ขุดไปเยอะก็ขุดไปเฮ้ย โอ้ล่าแดงแร่แดง อะไรวะเนี่ย จะบอกว่าต่อกันมาเนี่ย
มีอะไรไหมข้างล่าง
ก็มีแร่แดงแล้วก็ลาวาอีกแล้วเนี่ย
โอ้โห ลาวาอีกแล้วบ่
หายากไว้ฮะ หายากเกินอย่างน้อยก็ได้แร่แปลกๆกลับไป ยังไงนี่น็อตจะไปไหนอีกนี่
ไปดูเรื่อยเผื่อมีของดี
อุ้ยโหตรงนี้แม่งน่าสนใจวะ
ภาวนา เฮ้ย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 บนหัว
อะไร
บนหัว
อะไร
มึงดูบนหัวมึง ใช่ไหม
เฮ้ยใช่ไหมวะทุกคน
ใช่ไหม
เป็นแร่ใหม่ที่เพิ่งเคยเห็น น็อต
ใช่ไหมทุกคนคอมเมนต์มาด้วยมันใช่ไหมหรือมัน
อัน มันใช่แร่เพชรไหม
เฮ้ยต้องลองต้องลอง
เฮ้ยน็อตใช้อะไรขุดดีๆนะเดี๋ยว
เขาบอกใช้ทองใช่ไหม
ฮะไม่รู้ขุดได้ไหม น็อต ใช้อะไรขุดวะเดี๋ยว
มันไม่ได้ทุกคน
น็อตใช้สีทองขุดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวไง
เหล็กวะเดี๋ยวเหล็กขอดูเหล็กขอดูเหล็กแล้วติดไฟหน่อย
ได้ไหม
เฮ้ยได้เฮ้ยได้
ใช้อะไรขุด
นี่
ได้เหรอ
ติดไฟดิติดไฟ
ไหนขอดูหน่อย ขอดูใกล้ๆหน่อย
นี่
มึงใช้อะไรขุด
กูใช้อันที่ขุดเหล็กขุด
เฮ้ย
ใช่ไหมลองเปิดดูให้เขาดูดิเฮ้ยใช่ไหมวะ
กูว่าใช่น็อต
อันนี้ใช่แร่เพชรไหมครับที่ทุกคน
เมื่อกี้เจอแล้วนะเจอแล้วนะ
เฮ้ยน็อตเดี๋ยว ตรงนี้ขุดหมดยัง
แล้วไม่มี
ลอง รอบๆดูอีกไหม
เขาบอกว่ามันหายากน็อต
เลย นั่งน่าสนใจว่ะ น็อตตรงไหนต่อดีมันมีทางไปโคตรเยอะเลย เดี๋ยว
ไปตรงไหนล่ะมี ตรงนั้นมีอะไร
ตอนนี้เหรอ ตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ขึ้นอันนี้ขึ้น
อันนี้ขึ้นเหรอเฮ้ยแต่มัน
วน
หมดปะ
วนไหม
มันหลายที่จังวะ เดี๋ยวทางนี้บ่ ข้ามไปฝั่งนี้ดิ วน
วนใช่ไหม
ลงมา ว่าต้องเจออีก
ไปไหนนะ
นี่ไง ได้ตามกูมาไหม
มึงวนหรือเปล่า
อ้าว ตัน ไม่ได้วนแต่ว่าตันเก็บไฟไปด้วยแม่งเปลืองไฟกว่าน็อต
เก็บมาเลย
แล้วมีอีกที่หนึ่ง
ไปตรงนี้นี่
นำเลย
ไฟไม่มี
โอเค ตันมาเฮ้ยทางนี้
อะไร
ตามมา เจอหนึ่งแล้วมันต้องเจอสองแล้วปะ เจอหนึ่งมันต้องเจอสองไหม ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจด้วย
แม่งหาโคตรยากเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
แต่ยังว่ะมันต้องประหยัดไว้กัน
ยังไงอุ้ย น้ำอะไรปิดตรงไหนวะเนี่ย
ปิดไฟไป
กูกำลังต้านน้ำมา โอ้เจอละเจอทางน้ำละ
ไปฝั่งนี้ก่อนไหม
มึงสะดวกทางไหนไป เดี๋ยวน้ำไหลป่ะ
แต่ตอนนี้ไม่มีไฟน็อต
เดี๋ยวน้ำไหลเนี่ย
มาทางนี้ดิได้ไหมมาได้ไหม
กำลังพยายามอยู่
มา
โอ้ย ติดน้ำอุปสรรคมันเยอะเถอะวะ
จุดไฟ
ลาวา
จุดไฟ
เดี๋ยวกูลงมาแล้วมันมีลาวา
เฮ้ย
เสียงอะไร ฟ้าผ่าบ่อย่าบอกว่าข้างนอกถ้ำฝนตกอะเหรอ
มันคือ ได้ยิน
มีแต่ลาวาแต่มันไม่เห็นอะไรเลยเนาะ
แล้วในนั้นมีไหม
เดี๋ยวมาตรงนี้มาทางนี้
น้ำต้านว่ะ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
น้ำมันมาจากไหนวะเนี่ยฮะ
ลำบากใช่ไหม ได้
โอเค
ปึ๊บมา
วนดูเผื่อมีเอ้ย
รถช่วยหน่อย รถช่วยหน่อย โอ้แม่งเอ้ย ตรงไหนเนี่ย เราต้องไปตรงไหน
หนึ่งข้างบน
ข้างบนนะแม่งเอ้ยกูตก แล้วก็ โอ้โหแม่งดินสายทับ มาแล้ว ตามมาตามมา กูจะเจออีกไหมนี่
ไม่รู้ว่ะ แต่ก็จะพยายามตันไหมหรือไง
ตันว่ะ
ตันเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ดูก่อน
โอ้หน้าหงุดหงิดชิบหายเลยน็อต
ไม่ตันนะไม่ตัน
ฮะ
ไม่ตัน
น็อตมึงพานำดิกูไม่ไหวแล้วว่ะเอากลัวไฟให้
โอ้ไม่ตันเลยล่ะ
อ่ะพานำดิ
ตันว่ะ ทุกคนเด้อ
เจอเม็ดเดียวแม่ง เหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะหลอกให้กูมาหาเหนื่อยอีกอ่ะ
มันไม่เจอ
มันหายากกว่าทุกคน
โมโหแล้วเนี่ย
มึงเอาไฟไปยัง
เอามาแล้ว
เฮ้ยน็อต
อะไร
อะไรวะเนี่ย
อะไร
นี่
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันสีเนี้ย
ของเราดิ
เพื่อน
ได้อะไรได้อะไร
มีไหม
ไม่รู้ว่าได้อะไรน่าเป็นอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นอ่ะ เฮ้ยได้
มันยังต้านอยู่
ได้
ได้เหรอ
ไม่รู้ว่าสี เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเนี้ยออกจากตรงนี้ก่อน มันน่าจะอยู่กับมึงคอยดู เห็นไหมมีไหม
ไม่รู้ได้หรือเปล่าแต่ตอนเนี้ย แม่งน้ำต้านแรงจัด
โอ้โห
โคตรเหนื่อย
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมออกจากไอ้ตรงนี้ก่อนไม่ไหวแล้ว กูจะตุยเอาให้ได้เลย
เอาแร่เหล็กไปหน่อยก็ดิ แม่งเจออันเดียว
แม่ง ความหวังกูพังทลายเลย ตรงไหนวะที่เราเจอแถวนี้วะ ขนาดใช่ตรงนี้ไหมเนี่ย
บนหัว
เนี่ยแถวนี้ มันจะไม่มีจริงๆหรอวะ
ไม่มีหรอกกูว่าไม่มี แม่งหาโคตรยาก
เอาไงต่อน็อตหรือจะรอให้น้องๆคอมเมนต์บอกว่าแถวไหนมันมี
กูต้องรอให้น้องๆคอมเมนต์บอก
โอเคครับทุกคนคือ ผมว่า ผมจะหยุดเท่านี้ว่ะทุกคนไปต่อมันก็ไม่ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอีกแบบคือแวะตลอดเลย
นี่มาดูก่อน
คือจะปิดคลิปอยู่แล้วอ่ะคืออยากพาไปอีกแล้วอ่ะ
ต้องลองดูก่อน โอเค ไม่มีอะไร
ตามนี้ คือพาตัน คือน่าจะจบ ตรงนี้แหละทุกคน ไม่ไหวแล้วทุกคน ปิดเลยเนาะ
ปิดเลย
ไว้เดี๋ยวให้น้องๆหนูๆบอกดีกว่าว่าแบบ ไอ้แร่เพชรเนี่ยมันหาได้จากที่ไหนตรงไหนนะครับคือผมพยายามหาแล้วได้มาเม็ดหนึ่งแล้วยังไม่รู้ด้วยว่าใช่แร่เพชรหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันด้วยโอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็ <laughs>
ตบกูทำไม
มันไปเองขอโทษได้ไหม ปิดคลิป
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปไว้เจอกันครับ